ท่านผู้ชมครับเมื่อต้นรายการเราได้ให้ท่านผู้ชมดูโชว์พิเศษ Interactive Hair Show ที่บินตรงมาจากบาร์เซโลนาประเทศสเปนเนี่ยนะฮะกับประติมากรรมบนศีรษะหรือบนกาบาลเนี่ยตอนนี้ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมดูนะฮะจากต้นรายการถึงนี้ไม่ถึงชั่วโมงนี่เสร็จแล้ว
นี่คณะโอโอซาเดีย
เสร็จแล้ว โอซาเดีย
ค่ะ
เดีย
มีอาลฮันโดและลินเซ่นะ
ให้
นะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ให้ล่ามเนี่ยเอ่อให้คุณ
คุณ
ตูน
เอ่อชื่ออะไรนะอเล
คุณตูน
ตูน
ฮันโดรแล้วก็คุณลินเซ่เนี่ยอธิบายผลงานที่โชว์หน่อยดีกว่านะ
อ่า
อ่าให้
คะ
ค่ะเชิญค่ะ
ให้คุณตูนมามาเป็นล่ามหน่อยดีกว่านะฮะอ่า
Ahora puedes uh, describir
เขาพูดภาษาสเปนเหรอ
เออ สเปนสเปน
tu, tu show, por favor.
อ่ะจะถามสิ
อ่าลองถาม
มามาโชว์เลยครับ
โชว์นี้มีมานานยังคะคุณตูนคะลองถามให้หน่อยค่ะ
Hello, we're Osadia from Barcelona. Uh, we've come to Bangkok to present our uh, interactive hairdressing show, which is all about the public becoming a working work of art during the festival.
อืม
แปลด่วนเลยคุณตูน
อืม
ค่ะก็จะเป็น
เป็นไงคะ
โชว์ของเขาก็จะเป็น interactive art
อ๋อ
เกี่ยวกับการทำผม
ครับ
ค่ะซึ่ง
มีมานานยังคะ
¿Y cuánto tiempo has llevado?
Um, hace, um, hace desde mil novecientos noventa y siete que estamos presentando el espectáculo.
Noventa.
Lo presentamos por primera vez en Cataluña en un festival de teatro de calle que se llama el Teatro La Fira de Tárrega, y desde entonces nos han descubierto y nos han enviado a todas partes del mundo.
ค่ะก็เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดอะค่ะ
อืมอืม
ซึ่งเขาเริ่มครั้งแรกในงานเป็น street show ที่กาตาลุญญาที่บาร์เซโลนาค่ะ
อืมที่บาร์เซโลนาเขาจะเป็น
แล้วก็
street show อยู่แล้ว
เริ่ม เริ่มทำเรื่อยมาตั้งแต่
เหรอทำไมอยู่ดีนึกถึงอะไรมาทำเป็นแฟนซีขนาดนี้เพราะอะไร
¿Y por qué haces esta, este show?
Este espectáculo empezó como una promoción de peluquería y luego se convirtió en, um, una ma- se, se convirtió en un espectáculo que hace que el público eh, sienta lo que es ser artista, formar parte del espectáculo, convirtiéndose en parte del espectáculo. Y por un día puede ir por la calle y ser fotografiado y admirado y tener la sensación de que también puede ser una celebridad, una estrella.
อืม อ่ะ
โอ้โห
อ่ะอะไรอ่ะคุณแจ็คแปลหน่อยฮะ
ผมก็ถามสั้นๆมากตอบยาวเลย
คุณแจ็คแปลแล้วเลยอ่ะแปล
เขาพูดประมาณไหนครับผมคุณตูน
ค่ะเขาก็บอกว่าเป็นเริ่มเริ่มจากการโปรโมทร้านทำผมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โปรโมทร้านทำผมแล้วก็คนก็สนใจเพราะว่าเป็นงานศิลปะเริ่มนำออกไปที่ถนนให้คนถ่ายรูปคนชมอะค่ะ
ครับ
นี่ที่
แล้วก็ทำเป็น street show
คุณดูนะฮะนอกจากตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะถ้าสมมติเราเห็น วี ที อาร์ เราขนาดนี้ก็จะมีแบบหลายอย่างแต่เขาบอกที่สำคัญเนี่ยมีการ
อ่า
paint ขอโทษนะฮะมีการ paint หน้าด้วย
อาหารออกมาหน่อยหันออกมาหน่อยหันออกมาหน่อย
นี่เห็นไหมฮะเพื่อแบบว่าให้แบบ mix and match กันหน้าตากับผมให้เหมือนกัน
เอ อ
อ่า
เออคุณธัญญาจะลองซะหน่อยไหมฮะเผื่อจะได้ไปปีนผ้าได้
เอามาธัญญาลอง
นิดนึงนิดนึง
สวยขึ้น
ให้แจ็คดีกว่าไหมคะ
ให้แจ็คดี
<laughs> ให้แจ็คดี
ลองเพ้นหน้า
กว่า
กว่า
แจ็คแจ็ค
เออ
ได้ได้
สักหน่อย
อยากลองของสเปนไม่
ดีไหม
บอกเขาหน่อยได้ไหมฮะลองทานหน้าให้แจ็คหน่อยได้ไหมฮะ
เคยลองของสเปน
ค่ะ puede
ลองแต่งหน้าให้แจ็คซะหน่อย
โรเปรมเออ
maquillar ahora.
เปรมเพน
อ่ะ
Sí, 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 también.
โอเค เห็น
Vamos a hacer una cosa antes de acabar y es poner el toque final al peinado,
อะไรอะยาว
เข้ามาแล้ว
que esto es solo lo- el principio. Esta obra la estamos dedicando a Bangkok, entonces, ah, si me permite, acabo lo que quería hacer con nuestra modelo.
อืม อ่ะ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 
เดี๋ยวเขาขอทำ
โอเคโอเค
โชว์ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะแต่ง
ในระหว่างที่เขาทำโชว์ให้เสร็จเราขอ
อ่า
ค่ะ
โยนไปอีกหนึ่งโชว์
เรามีโชว์เหมือนกันมี
ใช่ใช่
อ่าได้
โชว์เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
เราขอโยนไปหนึ่งโชว์
โชว์อะไรธัญญาครับ
เออเขาเรียกว่าเป็นโชว์ขั้นเทพจากเจ้าแห่ง street show เมืองไทยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม
ขอต้อนรับคุณอาลิโน่ค่ะ
เอ๊
โอ้โห
อ่า
อ้า
สวัสดีค่
ว
ฮัลโหล
ะ
นะครับดูการแสดงเรียกว่า street show นะครับเป็นการแสดงหลากหลายนะครับ
โอ้ย
และในการครั้งนี้นะครับกรุงเทพมหานครร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับมีการแสดงมาจากนานาชาตินะครับเป็นชั้นนำทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
ขอเรียนให้รายละเอียดว่า สำหรับงาน สวนลุมนะครับมาสังเกตดูได้นะครับว่านี่เป็นการแสดงที่เรียกว่า traditional juggling นะครับหรือว่าการแสดง juggling โบราณ
อ๋อ
ได้และส่วนยากคือ
เออ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อ๋อ
อาจารย์แจ็คลองไปทำหน่อย
ไม่ไปได้หรอกยากแน่
เหรอ นี่เออ
ๆครับ
คะ
โอ้เอ๊ะมีรูหรือเปล่าข้างล่างอ๋อโอเค
คือต้องบอกว่าเสาร์และก็อาทิตย์นี้นะคะ จะมีงานเอ่อ Bangkok Street Show กรุงเทพมหานคร แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ มอบเป็นของขวัญให้คนไทยและก็นักท่องเที่ยว ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ สี่ แล้วกับมหกรรมการแสดง street show นานาชาตินะคะ ที่รวบรวมนักแสดง street show ชั้นนำจากทั่วโลก มาร่วมส่งความสุขส่งท้ายปีตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มนะคะ ที่สวนลุมพินี ต้องขอบอกว่างานนี้ฟรีตลอดทั้งงานค่ะ
ฟรีเลยฟรีตลอด
อืม
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าจะมี
ไปเที่ยวกันได้เลย
art จากทั่วโลกมีการโชว์จากทั่วโลกเนี่ยมาอยู่ทั้งถนนเลย
ใช่ อันนี้เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่
นี่เป็นนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะฮะ
ใช่
ถ้าสมมติคุณได้มีโอกาสไปดูเนี่ยอันนี้อะไรคะอะไรคะอะไร
ขออนุญาตใช้ผู้ชมร่วมการแสดงสักนิดหนึ่งได้ไหม
อีกนิดหนึ่ง
ฮะ
ครับ
ไหนคะ
ยินดีครับยินดีครับมาแล้ว
เชิญคุณแจ็คฮะเชิญคุณแจ็คฮะ
ครับเผยเคล็ดลับการแสดง juggling นะครับ
ได้ครับผม
แต่ว่า เออเป็นเคล็ดลับต้องกระซิบบอกนะครับ
ครับ
เข้าใจนะฮะดีมาก
ได้ยังไม่ได้พูดเลยเลยครับ
ช่วยกำไม้ไว้ในมือครับ
ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตั้งไว้ตรงๆนะครับ
ครับ
อ่ะอ่ะ
ผมจะหมุนปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บเออ
อ่า
และหนึ่งสอง
เออ
เฮ้ย
อ้า
แจ็ค
ว
เฮ้ยได้ยังไงอ่ะโอ้โห
อ้าว